ก็ สวัสดีครับผมช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ด ก็เหมือนเดิมทุกคนทุกท่านผมพามาอัปเดตการสร้างทางรถไฟแต่ผมพามาอัปเดตการสร้างตอม่อของทางยกระดับ ที่ว่าเขาจะทำไปถึงไหนแล้วนะตรงจุดที่ว่าเส้นของอำเภอโพนทองเป็นสร้างทางยกระดับเขาจะเท อะไรเทพวก ตั้งแบบประกอบแบบทุกท่าน เดี๋ยวติดตามชมคลิปที่2นะทุกคนทุกท่าน รถมาพอดีเลย อ่ะเดี๋ยว ชมคลิปที่2นะทุกคนทุกท่าน ก็สวัสดีครับอีกรอบนะครับผม นะเข้าทันทีทุกคน เทประกอบแบบมาประกอบ เทไอ้ ตอหม้อ ไอ้ทางยกระดับนะ เส้นนี้ นี่พักเที่ยงกันหรือเปล่าไม่รู้จะเที่ยงหรือเปล่าก็ไม่รู้คุณ ตอนนั้นผมมาถ่ายเขาแยกไง โอ้โหทุกคนดูพังกันหมดเลยเห็นไหม ฝนมัน เซาะทาง จะพาไปดูตรงนี้ป่ะคุณ ทางรถไฟที่วิ่งมา คุณนี่ไง เราก็แยกนี่ นะ แยกเทพื้นไง คุณ โอ้โหลึกเหมือนกันนะทุกคนไม่ใช่ไม่ตื้นนะก็ต้องดูดน้ำออกอ่ะ เนี่ยเวลาเขาจะแยกไง ต้องดูดน้ำออกนะ เห็นไหม เนี่ย เวลาเขาจะแยกเอาตอเสาเข็มออกอ่ะเนี่ยต้องแยกออก ต้องดูดน้ำออกให้หมดนะคุณถึงจะได้อ่ะนี่อ่ะ เนี่ย เส้นนี้เป็นเส้นที่วิ่งไปเหรอ รถไฟทางยกระดับวิ่งไปนู่นอ่ะ ไอ้บ้านโพนทองน้อยอ่ะแคมป์คนงานอ่ะทุกคน ก็ เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วทุกคน เนี่ยทำมาถึงนี่แล้วไง นี่ก็ต้องสูบน้ำออกเนี่ย นะ ต้องสูบน้ำออกทุกคนถึงจะได้ นะ เนี่ย ต้องสูบน้ำออกนะ ถึงจะแยกออกได้ นะเนี่ยเครื่องสูบน้ำเขาต้องลง ต้องซื้อเครื่องสูบน้ำพญานาคทุกคน แยกออก ได้สูบน้ำออกวะพ่อ
อะไรครับ
ที่สูบน้ำออกวะ
ว่าครับผมจะมาแยกหัวเข็ม
อ๋อ ฝนมันตกหลายเนาะน้ำมันท่วมเนาะ นี่แยกตัวไหนพ่อแยกตัวนี้บ่
อะไรครับ
สีแยกตัวไหนนี่
ไอ้นี่ครับผมมีแยกหัวนั่นนะ
อ๋อนี่นะ
ครับแม่น
โอ้ บ่พักเที่ยงเขาบ่
ไอ้ ของผมว่าได้อันนี้ไหมครับผมเฮ็ดเข็มเจาะมาสอบใหม่เขา
โอ้
ก็คือต้นนั้นมันไอ้
ต้องแยกออกก่อนนะ
ไปสตาร์ทเครื่องให้หน่อย ไป
นี่ไง อีกต้นหนึ่งนี่หลุมหนึ่งนี่ เห็นไหม เนี่ย ต้องสตาร์ทไฟแล้วคุณนะ ต้องสตาร์ทไฟอ่ะไฟอยู่เนี่ยหม้อแปลงไฟ นี่ไง แยกเข้าไปนะดูนะนี่รอยมันพังนะเนี่ยเห็นไหมรอยพังถนนเข้าไป ไปถึงนู่นนะตรงนี้ นี่หลุมหนึ่งนี่หลุมหนึ่ง ต้องแยกให้หมดนะทุกคน ต้องเดินนี่ทุกคนที่จะเดินได้ นะ เนี่ย โอ้โหทุกคนดู รอยพังเข้าไป เนี่ย นะ นั่นตกหลุมลงนู่นนั่น จุดหนึ่ง เนี่ยนี่เส้นนี้นี่มันติดไป ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกคน ไปขอนแก่นได้ไง นะ แยกนะทุกคน แยกไง แยกเอาไอ้นี่ออกไง
โอ้เขาโรงงาน
แยก
โรงงานเขารับอยู่บ่
มันเหลือนี่ไงเขาแยกออกไงมันเหลือ เข้ามาแก้ด้วยเพราะว่ามาแก้
ถ้าโรงงานเขาบ่รับมันอันนี้ก็แล้วแต่มัน
เข้ามาแก้ไงเนี่ย ทางนู้นก็พักเที่ยงกันแล้วไง ถนนพังหมดแล้วคุณถนนพังหมดแล้วไงเพราะแยกถนนมันต้องพังไงเพราะว่ามัน ถูกขุดไงขุดแล้วก็พัง พอขุดแล้วก็จะพังเป็นชั้นเป็นชั้นไปเรื่อยไง ทางนู้นก็กำลังประกอบแบบ ประกอบเสาคนเหล็กประกอบเหล็กเส้นเพื่อจะเทไงเทไอ้ปูนไงเทคอนกรีต เทตอหม้อ เนี่ยพ่อเขาจะแยกยังไง เขาขุดอยู่นี่เห็นไหม เนี่ยเขามาแก้งานทุกคน แก้งานออกไง พ่อเขามาแก้งานนั่นไง
โกโก้ ไอ้เยโกบอกว่า อยากจะไปโรงงานกันเหรอ เออกับโกโก้อะโกโก้ไปไหม โกโก้ไม่ไปแต่ไอ้เยโกมันอยากไป เออมันบอกว่าไอ้เนี่ย
แก้งาน
มันเหนื่อย
มาไปเรื่อยนี่ไงทุกคน มาพังหมดเลยไหม พอขุดแล้วถนนจะพังไปเรื่อยทุกคนเพราะน้ำมันเซาะไง น้ำมันขังแล้วเซาะมันก็พังไปเรื่อยเรื่อย นะ เห็นไหม เนี่ยก็ คืบหน้าไปเยอะทุกคนตรงจุดเนี้ย คืบหน้าไปเยอะนะเพราะว่าเขาทำไปเรื่อย ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย จุดนั้นเขาเทเขาพักเที่ยง ในรอยเขาเทไง เทคอนกรีตเนี่ย น้ำเต็มเลยทุกคนน้ำจะเต็มเลยตกเลยเต็มแล้วน้ำ ตกมาอีกสองก็เต็มทุกคนวันนี้ตกแท้เลยคนเมื่อคืนวานก็ตกจะช่วงบ่ายๆช่วงมันบ่าย 3 โมง ฝนก็ตกเลย งานเขาก็ห่อข้าวกินกันทุกคน มันประกอบอยู่นี่ไง รถเกียร์เลยรถเกียร์เลยรถเฮียรถเฮียเลย เห็นไหม นี่ เทมาจากนู่นนะ เขาพักเที่ยงกันแล้วนะ นี่แหละมาจากนู่นนะทุกคน ฝั่งนู้น เนี่ยฝั่งไปเรื่อยไปแคมป์คนงานบ้านพลทองทุกคน เนี่ยนี่ก็เปลี่ยนแปลงเยอะทุกคน เปลี่ยนแปลงไปมากครับ แต่ก่อนมันก่อนเขามาทำเขามาเจาะเขามีแคมป์อยู่นี่นะ เขามานอนอยู่ พอเขาเจาะเสร็จอะไรเสร็จเขา เทเสาขึ้นมาให้หมดแล้วเขาก็ไปทางไหนอีกก็ไม่รู้ ชุดไอ้เจาะนะ ชุดรถเจาะ จุดนี้เชื่อมรางยังไม่เชื่อมนะ เชื่อมยังก็ไม่รู้นั่นยังไม่น่าจะเชื่อมนะคุณ ตรงจุดนี้นะ เนี่ย เลย พอดีเลยมาพาอัปเดตคุณผู้ชมกันเนี่ยทุกคนตรงจุดนี้แหละเนี่ย ก็ วันนี้ก็พามาอัปเดตจุดนี้นะคุณตรงจุดที่ว่าจะทำสร้างทางยกระดับ ของรางรถไฟทุกคนเส้นทางไอ้ ของขอนแก่นทุกคนไปทางขอนแก่นอำเภอโพนทอง ไปตรงก็ไปนี่แหละรถไฟวิ่งลอดไป ลอดทางยกระดับรถยนต์วิ่งไป เอา ยังก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ดลุยสารผมทักหนึ่งช่องนะครับช่วงนี้ก็พักเที่ยงก็เลยฝากกดติดตามและขอบคุณทุกคนท่านที่ผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่าทุกคนด้วยนะครับผมขอจบคลิปเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีนะครับผม